ข้าวไต้หวัน สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย
ไอ้กูโก้เนาะ พอเกี่ยวคือกันเด้อครับทางนี้ บ้านเฮาเป็นจั่งใด
บ้านเฮา เขาเอิ้นว่าหยังนะ เพลี้ยไฟลงหมดแล้ว แล้ง
ใบมันบ่เหลืองคือบ้านเฮาเด้อครับ แต่ว่าฮวงมันพอเกี่ยวแล้วครับ แก่แล้วครับ เป็นข้าวสารเนี่ย ใบบ่ทันเหลือง แต่ว่าพอเกี่ยวแล้ว
ควายหนูก็มีเด้อครับ นี่คือกันคือบ้านเฮานะครับ หนูมากินข้าว หาอยู่หากินครับพี่น้อง หากับข้าว หากับข้าว หากับข้าวกันนะทุกคน โอ้ ตัวใหญ่เลยนะป๋า เอามุมนี้ละป๋า ใหญ่แฮง มาดูฝีมือพ่อใหญ่สล็อตครับ แหนี้นะครับ เคยได้มาแล้ว 16 ตัวนะครับ แหเดียว มันบ่ น้ำคลองครับผม ย่างไปอีก ย่างไปทางหน้า <laughs> อย่าหัวเราะนะครับ
ความตั้งใจสูงเกินไปครับ
อย่าหัวเราะนะครับ
กลับมาอีกรอบเก่าอีกแล้ว
เอาจริงๆ ครับ รอบนี้ไม่ได้